quá chi cam năng mắt đồ cam năng a hố si cam năng tập pháp ba bang vi na sanh tu tài giác cam giả quá chi cam gì mắt đồ cam giả ที่ข้าพระเจ้าทั้งหลายได้กระทำการลดประมาทลาดลังทำปิดกิ้าใจด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีที่เป็นบาปที่เป็นอาบุดช กพุญตาเจ้าลลกธรรมาเจ้าลาสังตาเจ้าคุณพ่อคุณแม่คุณครูอาจารย์ผู้มีพระคุณตั้งหลายญาติพี่น้องทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย เพื ity, er ่อนมนุษย์ตโตเพื่อนมนุษย์ตั้งหลายสัตว์ั้งหลายครูบาอาจารย์รักอาจารย์เด็กบุณครูนักเรียนที่ก้าวตามมาแล้วนั้นตั้งแต่ในอดีตัน มาจนถึงปัจจุบันนะการด้วยเจตนาก็ดีไม่เจตนาก็ดีรู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีเห็นก็ดีไม่เห็นก็ดีข้าพเจ้าทั้งหลาย โขอท่านทั้งหลายอย่าได้มีเวรภัยเกิดอชาติหนึ่งพร้อใจขอได้ส้างเป็นกันดีช้างบารมีของตนบุญบ้านในอนาคตจการและปัจจุบันนั่การ อันใกล้นี้ต